แต่ยังขาดความรู้ ไม่โดนเขายั่วเขาหลอก พวกนายทุนชอบต่อรอ ก็ยอมกันไป หากเงินไม่พอใช้ จะได้ไปยืมไปกู้ ดอกเบี้ยบานกว่าจะรู้ หนี้สินรุงรัง ได้เวลาเปลี่ยนวันนี้ เริ่มให้มีชีวิตใหม่ เลิก
ครับขออนุญาตสวัสดีเพื่อนๆนะครับทุกท่านทุกสถานีนะครับสวัสดีท่านเสชาญด้วย <laughs> เซรีเนาะจังหวัดกาญจนบุรีขอบคุณนะครับติดตามเป็นเจ้าแรกวันนี้นะครับ สำหรับ กับคุณกุรัตนาอ่อนรุที่อ่อนรุที่นะครับดีเบา กลางกลางบ้านผมที่จังหวัดตรังนะครับขอบคุณท่านวิจารณ์ด้วยเนาะท่านวิจารณ์ตะวันทับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เซเว่นแซดไอนะครับขอบคุณครับติดตามรับชมกันในค่ำคืนนี้แรกๆวันสำหรับเฟซบุ๊กไลฟ์ประจำค่ำคืนวันนี้ผมโมเทลสราตเวนเอ็กซ์เรย์กิโลกอฟหรือ Prawit Piromrerk นั้น ก็จะได้นำเรื่องราวต่างๆมาเฟซบุ๊กไลฟ์ประจำวันที่สิบเอ็ดนะครับเดือนพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับที่นี่ ก็เมื่อตอนบ่ายก็มีฝนตกลงมาบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่เนี่ยทำให้อากาศร้อนขึ้นเช่นกันในเช่นวันนี้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกสถานีนะครับที่เข้าติดตามรับชมเรื่องราวใน Facebook ไลฟ์กันมา อย่างยาวนานนะครับ บางคืนก็สั้นบ้างยาวบ้างนะครับยังไงก่อนอื่นนั้นผมขอขอ ประชาสัมพันธ์นะครับบอกเล่ากลับสู่กันทั้งนิดหนึ่งคืนนักขณะนี้เราอยู่ในช่วงของการ เข้าสู่กระบวนการจัดสรรหาคัดเฟ้นนะครับคนเพื่อมาเป็น ตัวแทนของเราในการเข้าไปบริหารประเทศนะครับใน ในเหลือเวลาณเวลานี้เหลือเวลาอีกสองวันนะคือพรุ่งนี้วันศุกร์และวันเสาร์ก็เหลือเวลาอีกสองวัน นะครับก็เราจะได้ประโยชน์บัตรเลือกตั้งนะครับลงคะแนนนะ เหลือเวลาเดี๋ยวผมดูในเขาเข้าดาวจากโพสต์ทูเดย์ได้ลงไว้ก็ทำเวลาไว้นะครับว่าณขณะนี้นะครับเราเหลือเวลาอีกสองวันสิบเอ็ดชั่วโมงเก้านาทีสี่สิบแปดวินาทีนะนี่คือเข้าดาวประจำ วันนะครับณเวลานี้คือใครดูอยู่นะเวลานี้ก็จะได้รู้ว่าอีกสองอีกสองวันสิบเอ็ดชั่วโมงเก้านาทีสามสิบหกวินาทีอะไรประมาณนี้เราก็จะต้องเดินทางไป ถึงวันที่เราจะเริ่มสตาร์ทของการเลือกตั้งนะครับ <laughs> คือวันอาทิตย์นี้นี่เองนะครับ สำหรับผู้คนที่ผมเรียนย้ำซ้ำเติมแล้วว่าสำหรับผู้คนที่ เรามีนะครับผู้ที่มีจิตอาสาอาสาเข้ามานะครับ เพื่อเราเลือกนั้น หกพันหกร้อยหกสิบเก้า คนนะนี่คือเอาห้าร้อยคนนะครับ สำหรับพรรคการเมืองที่นำเสนอนโยบายเพื่อเข้ามาบริหารจัดการประเทศของเรานั้นณ เวลาที่เราจะต้องไปเลือกเฟ้นเหมือนกันนะครับจะกี่พรรคการเมืองก็ได้แต่เราก็มีสิทธิ์เลือกได้พรรคเดียวนะครับอยู่ที่พรรคไหนจะได้เสียงข้างมากเข้าไปเข้าไปนำนโยบายเข้าไปบริหารจัดการประเทศวันนี้ เรามีพรรคการเมืองทั้งหมดเจ็ดสิบพรรคการเมืองนะครับวันนี้สีเขียวเนาะ <laughs> จะเป็นบัตรสีเขียวนะครับก็คือก็คงมีไอ้เจ็ดสิบเบอร์ครับก็ไปกาว่าท่านจะเลือกไอ้พรรคพรรคไหนไอ้คะแนนพรรคไหนนะครับส่วนสีม่วงนั้นก็คือบัตรสีม่วงนะก็ไปกาผู้สมัครนะท่านชอบเบอร์ไหนอะไรยังไงนะครับขอบคุณท่านขวัญใจทุมเมืองบึงกาฬด้วยนะครับนี่คือเรื่องราวของการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในอีกสองวัน ในอีกสองวันนะครับสองวันสิบเอ็ดชั่วโมงแปดนาทีสิบแปดวินาทีณเวลานี้นะครับนี่คือเรื่องราวของการเลือกตั้ง ทั่วไปนะครับเพื่อบริเพื่อ เพื่อเฟ้นหาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นตัวแทนของเราในการเข้าไปเป็นปากเป็นเสียงนั่นเองนะครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในค่ำคืนวันนี้นะครับ ทีนี้วันนี้นะครับก็ดูสภาพอากาศสักนิดหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะให้ดูเรื่องราวของ เรื่องราวของพายุที่เกิดขึ้นในอ่าวเบงกอลของประเทศอินเดียนะครับ เขาบอกว่าวันนี้นะครับวันที่สิบเอ็ดถึงสิบสี่นั้น กรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายอากาศไว้จากวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับ ข้อสิบเอ็ดถึงสิบสี่ ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวนะครับยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับสิบห้า สิบหกลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนฟ้าคะนองต่อไปคือตอนนี้ทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นก็จะมีฝนนะครับ สิบสี่ถึงสิบเจ็ดนะครับลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนเพิ่มขึ้น นะครับ และมีฝนตกหนักบางแห่งสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับบางทีสูงคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนะครับ อันหนึ่งนะครับพายุดีเพรสชันบริเวณอ่าวเบงกอลตอนล่างนะครับได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลนแล้วนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็เป็นพายุไซโคลนแล้วทวีความรุนแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลนนะครับ พายุลูกนี้นะครับชื่อพายุโมคานะครับโมคาเนาะ เอ็ม โอ ซี เอส เอ นะครับโมคา แล้วคาดว่าจะเคลื่อนผ่านอ่าวเบงกอลตอนบนและในช่วงที่ สิบสี่ สิบห้า จะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศบังกลาเทศและเมียนมานะครับยังไงก็ ก็น่าจะส่งผลกระทบไปกับประเทศไทยนะครับมีฝนตกมากขึ้นทางภาคเหนือขอพี่น้อง อ่าอยู่ทางภาคเหนือนะครับฝนจะตกสะสมบ้างอะไรบ้างนะครับก็เตรียมความพร้อมไว้วันที่ สิบสี่ สิบห้า นะครับจะเคลื่อนขึ้นฝั่ง คือจะเคลื่อนขึ้นฝั่ง สิบสี่ สิบห้า เนี่ยจะเคลื่อนขึ้นฝั่ง ที่บังคลาเทศและเมียนมาก็คือประเทศพม่านั่นเองนะครับนี่คือเรื่องราวจะเกิดขึ้นก็ส่งผลให้กับบ้านเราก็คงจะมีฝนตกทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือมากขึ้นนะครับ นี่ดีอย่างนั้นนั้นก็ดีขึ้นมาอย่างเนาะแล้วก็ วันนี้ก็จะดูเรื่องราวนะครับหลังจากที่เรามีฝนฟ้าตกเข้ามาบ้างนะครับในช่วงนี้ก็ทำให้ ปรากฏว่าอุณหภูมิที่ผมเคยเรียนท่านว่าเกิน สี่สิบ องศาแล้วเกิน สี่สิบ องศาแล้วภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางต่างๆก็ตามแต่ วันนี้ก็ปรากฏว่าการคาดหมายอุณหภูมิในภาคต่างๆนะครับภาคเหนือนั้นก็ อยู่ที่นะครับอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม จาก สี่สิบ นะครับตอนนี้ก็ ว่าในเจ็ดวันข้างหน้าเนี่ยอุณหภูมิก็อาจจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม ก็คงไม่ไม่ร้อนแหลกลานเหมือนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นเขาคาดหมายว่าน่าจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบเจ็ด องศาก็ไม่ถึง สี่สิบ นะครับส่วนภาคกลางนั้นก็อุณหภูมิน่าจะสูงสุดนะครับน่าจะอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า องศานะครับ ภาคตะวันออก ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเจ็ด องศานี่ก็ไม่ถึง สี่สิบ นะครับคือวันนี้เราก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องราวที่ทำให้อุณหภูมิของประเทศเรานะครับลดลงนะอุณหภูมิทางภาคใต้กวางตะวันตกก็ สามสิบถึงสามสิบสี่ ภาคใต้กวางตะวันออก สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด ก็อยู่ประมาณนี้นะครับก็คือ ไม่มีที่ไหนถึง สี่สิบ องศาเลยนะกรุงเทพและปริมณฑลนะครับอุณหภูมิจะสูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาแค่นั้นเอง ก็ทำให้ก็คือโดยภาพรวมแล้วสภาพอากาศในประเทศไทยนั้นเย็นลงมานะครับนี่คือเรื่องราวของค่ำคืนวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะได้แนะนำเรื่องของ World Forum ได้ลงไว้เรื่อง เรื่องพายุไซโคลนนะครับที่เดินทางเข้าอยู่ในอ่าวเบงกอลวันนี้ก็จะเพิ่มความทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับท่านสมพงษ์นะ ที่ที่ระนาอมรวงศ์ถูกไหมครับหรือใครหรือท่านใดนะผมก็ขออภัยด้วยคือมองไม่ชัดเลยยังไงก็เดี๋ยวให้ดูเรื่องราวเขาบอกว่าในประเทศอินเดียนะครับวันนี้ประเทศอินเดียเมื่อเข้าชั่วโมงที่ผ่านมาอินเดียออกคำเตือนแล้วนะครับว่าไซโคลน โมคานะครับชื่อไซโคลนพายุไซโคลนโมคาเนี่ย พายุกำลัง ทวีความรุนแรงขึ้นนะครับเหนืออ่าวเบงกอลตะวันออกเฉียงใต้พายุไซโคลนลูกที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม คือถ้ามาทางด้านตะวันตกเขาจะเรียกพายุไซโคลนนะครับ ของปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม คลื่นในทะเลสูงลมแรงนะครับชื่อพายุเยเมน ชื่อพายุนะครับคือโมคานี้ชื่อพายุที่ ประเทศเยเมนตั้งชื่อนะครับพายุไซโคลนตามเมืองต้าในทะเลแดงนะครับเมืองโมคาหรือมุกกานะครับในเยเมน และเป็นเมืองท่าหลักของซาน่าเมืองหลวงของประเทศนะครับ นี่ก็เดี๋ยวให้ดูเรื่องราวในให้ดูต้นสายปลาย ปลายทางของพายุโมคานะครับนี่คือพายุโมคาที่อยู่ในอ่าวเบงกอลที่ฟูมขอรับพได้ลงวายท่านก็จะเห็นว่าเขาจะตีความทวีความรุนแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลนนะโมคานะของเยประเทศเยเมนเป็นคนตั้งชื่อนะ <laughs> แล้วก็คาดว่าในวันที่ สิบสี่ สิบห้า ที่ผมเรียนแล้วว่าพายุลูกนี้นะครับน่าจะขึ้นที่ บังกลาเทศและก็ขึ้นก้าวสู่ประเทศพม่านะครับในวันที่ สิบสี่ สิบห้า ก็ส่งผลให้พี่น้องทางภาคเหนือของเรานะครับถึงแม้จะมีภูเขาบังบังไว้หน่อยกันกันไว้หน่อยก็อาจจะต้องก็คงได้รับอิทธิพลในเรื่องของฝนตกมากขึ้นคนที่อยู่ตามป่าตามเขาตามลุ่มน้ำต่างๆก็เจอฝนมากขึ้นก็อาจจะต้อง <coughs> น้ำท่วมไหลน้ำป่าไหลหลากนะเป็นธรรมชาติของ <laughs> ฤดูกาลนะครับขอบคุณท่าน อำนาจนะครับท่านอำนาจสวัสดีครับจ้างสวัสดีนะครับท่าน คณิตมาไกลมาเลยครับมาเยอะๆเพิ่มน้ำในเขื่อนครับครับผมเห็นด้วยนะท่านคณิต <laughs> เพราะตอนนี้เขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์นั้นมีน้ำแค่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับนี่นิดเดียวเอง ผมก็อยากให้ไอ้มันไปไปตกในทางภาคเหนือเหนือเขื่อน สิริกิติ์เหนือเขื่อนภูมิพลนะและเหนือเขื่อนต่างๆในเขตภาคเหนือและเก็บน้ำไว้เยอะๆนะครับณขณะนี้นะครับคือนี่โมคานะเขาหมุนหมุนอยู่ในอ่าวเบงกอลนะครับอีกสิบวันที่สิบสี่ ก็คงจะขึ้นฝั่งที่บังกลาเทศและเข้าเมียนมานะครับยังไงก็เราก็ท่านก็จะเห็นว่าก็เข้ามาทางนี้นะครับเข้าถุงไปหน่อยนะท่านคณิตนะถ้าอยากให้เข้ามาต่ำๆนี่มันจะได้เข้าทางภาคเหนือเราเต็มๆนะ <laughs> อาจจะได้ผลเพิ่มขึ้นนะครับนี่คือพายุลูกต่อลูกแรกเลยครับในในในฤดูกาลนี้นะนี่เขาจะเห็นว่า ท่านก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับกำลังหมุนหมุนเพิ่มความแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ก็ไม่ ผมจริงๆภาพมีเยอะนะ <laughs> ทำไมมันไม่ยอมมานะนี่คือภาพที่ประเทศตอนนี้ประเทศอินเดียเขาก็ประกาศแล้วนะประกาศเตือนแล้วเมื่อเก้าชั่วโมงที่แล้วก็ทุกคนทุกท่านนะครับเตรียมความพร้อมขอบคุณคุณหมอสมจิตด้วยนะครับ เอาครับผมขอบคุณนะครับคุณหมอติดตามกันเนาะทุกค่ำคืน นะครับนี่คือเรื่องราวของพายุ ลูกแรกของในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับพายุไซโคลนลูกที่หนึ่งของปี สองพัน ยี่สิบสาม นะครับ ชื่อชื่อโมคานะชื่อโมคาจำจำกันไว้นิดหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวใครตามตอบไม่ถูกอีกนะนะครับก็ยังไงก็คงไม่มีปัญหาอะไรขอบคุณอาจารย์นิคมทูลเพ็งด้วยนะครับที่โรงเรียนบ้านจางหลางอำเภอที่เกาจังหวัดตรังนะโรงเรียนคงจะเปิดแล้วนะอาจารย์นิคมนะครับ ก็ติดตามกันนะครับเรื่องพายุที่จะเกิดขึ้นในอีก สองสาม วันข้างหน้านะว่าจะมีผล กับเราหรือไม่อะไรยังไงนะนี่ก็เรื่องของการเซเว่นเซเว่นแรกในประเทศลาวนะครับก็ไปก่อกำลังก่อสร้างอยู่ เซเว่นแรกในประเทศลาวนั้นกำลังจะเปิดแล้วนะครับวันที่หนึ่งกันยายนนี้ในประเทศลาวก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่น เปิดแล้วเป็นครั้งแรกนะครับในเป็นสาขาแรกในประเทศลาวตอนนี้กำลังขุดหลุมก่อสร้าง อาคารสถานที่อยู่นะครับเซเว่นอีเลฟเว่น <laughs> ในเมืองลาวนะครับก็ไม่รู้ว่าแพงมากน้อยประมาณไหนอะไรยังไงนะครับนี่คือ เดี๋ยวผมไม่ดูอีกนิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้ก็เนี่ยตั้งไว้แล้วเมื่อคืนก็ นี่ครับคือที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับก็ใน World Forum ได้ลงไว้เมื่อหกชั่วโมงที่ผ่านมา ในมะม่วงแอปเปิลนะครับกลายเป็นสินค้าพิเศษในในตงยองนะครับปีนี้สุกไวกว่าปีที่ผ่านมาสองสัปดาห์นะครับปลูกในโรงเรือน ควบคุมอุณหภูมิมะม่วงแอปเปิลสุกใน ในในตงยงนะครับมีความหวานสูงถึงยี่สิบสามบริกนะครับมีกลิ่นหอมและอร่อยและขายได้มากถึง ห้าหมื่น วอนต่อหนึ่งกิโลกรัมนะครับ หนึ่งกิโลกรัมนี่ก็ได้ประมาณสองลูก นะครับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า บาทนะฮะสองลูก หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า บาท นะครับก็คือเดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่ง และขายได้มากถึง ห้าหมื่น วอนนะครับต่อหนึ่งกิโลกรัมก็คือ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า บาทสองลูกนะสองลูก <laughs> พื้นที่สิบไร่ผลิตมะม่วงแอปเปิลได้สิบห้าตันนะแต่ข้อยุ่งยากพอสมควรนะครับเดี๋ยวให้ดูภาพในการทำมะม่วงแอปเปิลนะครับมะม่วงแอปเปิลที่บ้านนี่ก็ตอนนี้ก็มีเนาะผมก็มากินอยู่หลายลูกทีเดียว ก็ประมาณสองลูกกิโลนะครับสองลูกกิโล นี่คือมะม่วงแอปเปิลออกสีมันคล้ายๆสีแอปเปิลนะแต่ท่านดูนะครับคือ บ้านเขานั้นอาจจะมีมะอาจจะมีหน้าหนาวอาจจะมีอะไรต่างๆนานาการปลูกนั้นไม่ได้สะดวกสบายเหมือนบ้านเราเลยนะครับมะม่วงจริงเป็นเป็นมาพืชทางร้อนๆหน่อยวันนั้นนะทางบ้านเรา ที่ก็ต้องปลูกในโรงเรือนนะตามโรงเรือนปรับอุณหภูมิไม่น้ำอะไรต่างๆนะลงทุนสูงมากนะลงทุนสูงมากแต่ว่ากิโลละ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทนะ นี่คือมะม่วงแอปเปิลนะครับที่ปลูกใน เกาหลีใต้นะครับณขณะนี้ปีนี้ปรากฏว่าออกไวมากออกไวออกไวกว่าปกติสอง สองสัปดาห์นะก็ได้กินเร็วขึ้นเนี่ย ครับนี่ครับสวยงามมากนะครับเพราะว่าปลูกในโรงเรือนแล้วก็ควบคุมอุณหภูมิขั้นตอนมันเยอะมากนะครับไอ้บ้านเราราคาสามโลร้อยหรืออะไรอย่างไรนะบาทที่บ้านนี่ก็น่าจะ โลละยี่สิบบาทได้มั้ง <laughs> ขับของเขาโลละ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทและบ้านเรามันไม่ต้องถึงขนาดต้องลงทุนปลูกในโรงเรือนนะครับปลูกทิ้งปลูกฟางไว้ก็ออกลูกออกผลในเราก็กินได้นะนี่คือเรื่องราวที่ทำให้เราได้เห็นเรื่องราวต่างๆในต่างประเทศนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องของการเพาะปลูกที่ยากเย็นแสนเข็ญแต่เขาก็พยายามทำเนี่ยครับแต่สามารถทำได้อย่างนี้ถึงแพงก็เขาคงไม่ซื้อบ้านเราไปแล้ว <laughs> เพราะพวกนี้การซื้อมะม่วง พอเราซื้อบ้านเรากว่าจะไปถึงในการบรรจุอีปอการเก็บการคัดการแยกแล้วมันก็เสียไวมากผลไม้พวกนี้นะครับดังนั้นก็ถ้าเขาสามารถปลูกเองได้กินเองได้ก็ บ้านเราก็ขายยากขึ้นแหละพูดกันได้ให้นะครับนี่คือก็ วิธีการปลูกของเขาอย่างเขาลำบากมากนะครับกำลังบากบากมากถึงกิโลละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะสองลูกประมาณสองลูกหนึ่งกิโลนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ กว่าบาทที่ผมบอกผมเรียนท่านเมื่อกี้นะ นะครับยังไงก็ ลองส่งไปขายดูนะ <laughs> ขอบคุณอาจารย์นิคมบอกว่าสวัสดีครับท่านวันนี้ไปส่งนักเรียนเข้าเรียนที่กระบี่นะคืนนี้รู้สึกง่วงมากครับไม่รู้ได้จมจบไหมครับบ้านผมและกระบี่เขตที่ผมไปไม่มีฝนนะครับอ๋อฝนหยุดเนาะ ก็ คือพายุที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนนั้นก็ขึ้นทางเหนือนะอาจารย์นิคมแต่จะไม่มีฝนวันที่ อ่าสิบหกไปแล้วนะครับสิบห้าหลังสิบ สิบห้า สิบหกนะฝนก็จะลง โดนก็มันดึงกว่าดึงความชื้นเข้ามานะหลังจากที่พายุเข้าในบังคลาเทศและเมียนมาแล้วหลังการเลือกตั้งของเราก็ทำให้ฝนตกในฝั่งตะวันตกทะเลอันดามันของเรานะฝั่งด้านอันดามัน ก็น่าจะฝนตกมากขึ้นนะครับช่วงสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าอย่างนั้นนะอาจารย์นิคม <laughs> นี่คือมะม่วงแอปเปิลนะครับในประเทศเกาหลีใต้นะครับก็นำมาเสนอเรื่องราวว่าต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้น เขาทำยุ่งยากมากนะครับบ้านเรา ทำไม่ต้องพิถีพิถันมากก็อยู่ได้สบายๆนะครับถูก ราคาถูกก็ไม่เป็นไรนะเพราะเราเราลงทุนน้อยนะเราไม่ต้องมีโรงเรือนไม่ต้องมีอาคารไม่ต้องมีสถานที่นะครับ เขาให้ดูเรื่องราวในประเทศ เขาแข่งขันกีฬาซีเกมที่ประเทศเวียดนามนะครับปรากฏว่านักกีฬาจากทีโมนะครับประเทศทีโมนั้นก็มากันด้วยใจนะครับก็ไม่ได้มีโค้ชมีอะไรกันมานะครับ <laughs> มากันตามกำลังทรัพย์ที่มีนะครับก็มาแข่งขัน เพื่อเข้าแข่งขันกับนานาประเทศในอาเซียนของเรานะครับก็ เขาบอกว่าโอ้โหกว่าจะก้าวเส้นชัยได้ก็เป็นลมเป็นแรงไปก็ไม่มีหมอมีพยาพยาบาลส่วนตัวเหมือนของเรานะของเราไปนี่โอ้โหขับของคาราวานครบมาตั้งคุณหมอแพทย์สนามอะไรต่างๆไปพร้อมคอยดูแลเยียวยาอย่างดีนะครับของเขานั้นมาตีนเปล่าจริงๆ <laughs> วันนี้วิ่งเข้าเส้นชัยไอ้ ไอ้ไอ้ร้อยร้อยเมตรอ่ะร้อยเมตรในประมาณนี้นะ ก็ปรากฏว่าเป็นลมเป็นแรงไปนะฮะนี่คือเรื่องราวของที่หมอเขาบอกว่า เขาเขาเขาคือเขาเรื่องนี้เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเขาเรียนว่าอย่างนี้ก็แล้วกันว่า ในวันที่เราไม่มีเพื่อนเลยนะในวันที่เราขัดสนขาดแคลนนะแต่ว่าเขาต้องมานะต้องมาทำหน้าที่ให้กับประเทศชาตินะถึงจะขาดแคลนยังไงก็มาแต่สุดท้ายปลายทางแล้วก็ต้องมาประจนไปเรื่องราวกับความเจ็บปวดความ ป่วยไข้ที่คือมันขัดสนไปหมดแหละ <laughs> ของมันไม่เคยมีนะของความความพร้อมไม่มีนะครับ คำนี้คือเรื่องราวหนึ่งนะครับก็คือ ผึ้งป่าแอฟริกันนะครับหรือที่เรียกว่าผึ้งเพชฌฆาตนะครับนั้นขึ้นชื่อผึ้งที่อุติดมากนะครับดูเพิ่ม ดุร้ายนะครับก็ปรากฏว่าในนิคารากัวนะครับผึ้งต่อยเสียชีวิตถึงหกคนคือรถมันไปตกในในตกไปข้างทางนะครับก็ไปจะเหกับไอ้รังผึ้งเพชฌฆาตนี้พอดีนะครับก็ต่อยคนตายถึงหกคนนะ นี่ในนิคารากัวซึ่งทั่วโลกนะเราเป็นไปได้บ้านเราก็เนี่ยครับท่านดูนะมันต่อยโอ้โหเป็นพันพันตัวขมังนะเต็มอย่างนี้ถึงขนาดเสียชีวิตก็ต้องยอมนะยังไงก็ต้องตายแน่ๆนะคือรถเขาวิ่งมาแล้วก็ตกลงใน ในเหวนะครับบังเอิญว่าโชคร้ายมันไปลงที่ ไปลงที่รังผึ้งพอดีนะรังผึ้งป่าพอดี ผึ้งต่อยซ้ำอีกโอ้โหนี่เขาเรียกว่าผีซ้ำกำซัดทีเดียวในนิคารากัวนะครับเมื่อวันนี้เองนะครับยังไงก็นี่คือเรื่องราวที่นำมาเล่าส่วนกวางในค่ำคืนวันนี้นะอาจารย์นิคมก็ ยังไงก็ไม่สะดวกก็ <laughs> ลำบากนิดแต่อาจารย์นิคมนะ นี่คือเรื่องราวที่เล่าส่วนกวางในค่ำคืนวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เอากันคร่าวๆพรุ่งนี้ก็ต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเลือกตั้งอาจารย์นิคมก็คงเป็นกรรมการการประจำหน่วยเลือกตั้งด้วยนะอาจารย์นิคม <laughs> ก็ทำกันไปเนาะหน้าที่ก็ตามตามหน้าที่กันไปนะครับ ครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ก็ผมประมาณนี้ก็แล้วกันนะวันนี้มีสายเข้ามาด้วยนะครับขออาจารย์นิคมนะครับนอนหลับฝันดีเนาะอาจารย์นิคม <laughs>